EP 1750 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 6341/2559 พนักงานอัยการ จังหวัดสมุทรสาคร โจทก์ นายโชคชัย จำเลย โจทก์ฟ้อง และแก้ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตาม พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 4 7 8 15 66 100/1 102 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 32 33 ลิปเมทแอมเฟตามีนของกลาง และนับโทษจำเลยต่อจากโทษในคดีอาญาหมายเลขดำที่ 6648/2556 ของศาลชั้นต้น จำเลยให้การปฏิเสธ แต่รับว่าเป็นบุคคล คนเดียวกับจำเลยในคดีที่โจทก์ขอให้นับโทษต่อ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 15 วรรค 3 อนุ 2 66 วรรค 2 จำคุก 6 ปี และปรับ 400,000 บาท หากไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 30 หาก ต้องกักขังแทนค่าปรับให้กักขังเกิน 1 ปี แต่ไม่เกิน 2 ปี ลิปเมทแอมเฟตามีนของกลาง ส่วนที่โจทก์มีคำขอให้นับโทษจำเลยต่อจากโทษในคดีอาญาหมายเลขดำที่ 6648/2556 ของศาลชั้นต้น เนื่องจากคดีดังกล่าวศาลรอการลงโทษให้จำเลย จึงไม่อาจนับโทษต่อได้ ให้ยกคำขอส่วนนี้จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์แผนกคดี ยาเสพติดพิพากษายืน จำเลยฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดี มีปัญหาข้อกฎหมายต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยประการแรกว่า คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ข้อเท็จจริงปรากฏ ตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในสำนวนว่า นางสาว อ่อนทิพย์และนายชุมพล ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ลงลายมือชื่อในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เพียง2 คน และบันทึกท้ายคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ของนายชูชัย รองประธานศาลอุทธรณ์ทำการแทนประธานศาลอุทธรณ์ว่า ข้าพเจ้า ขอรับรองว่าคดีนี้ นายคำแหงได้ร่วมปรึกษาและมีความเห็นพ้องกัน ดังได้ลงลายมือชื่อไว้ในต้นร่าง คำพิพากษาแล้ว แต่เนื่องจากนายคำแหง ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งอื่น ก่อนที่จะลงลายมือชื่อในคำพิพากษาฉบับนี้ จึงบันทึกไว้เห็นว่า แม้นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์มีผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์คือนางสาวอ่อนทิพย์ และนายชุมพล ลงลายมือชื่อเพียงสองคน แต่ตามบันทึกต่อท้ายคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ฉบับลงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2558 นายชูชัยรองประธานศาลอุทธรณ์ทำการแทน ประธานศาลอุทธรณ์ได้รับรองว่า นายคำแหงผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์อีกคนหนึ่งได้ร่วมปรึกษาและมีความเห็นพ้องกัน ดังได้ลงลายมือชื่อไว้ในต้นร่างคำพิพากษาแล้ว กับได้บันทึกจดแจ้งเหตุที่นายคำแหง ไม่สามารถลงลายมือชื่อในคำพิพากษาได้เนื่องจาก ย้ายไปดำรงตำแหน่งอื่นก่อนที่จะลงลายมือชื่อ ในคำพิพากษานั้น เมื่อองค์คณะผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ทั้ง3คนลงลายมือชื่อ ไว้ในต้นร่าง คำพิพากษา ย่อมแสดงชัดแจ้งแล้วว่า องค์คณะดังกล่าวมีความเห็นพ้องด้วยกันกับคำพิพากษานั้น คำพิพากษาศาลอุทธรณ์จึงชอบด้วยกฎหมายแล้วตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 141 วรรค 2 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 และ พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติดพ.ศ. 2550 มาตรา 3 และมิใช่กรณีมีเหตุจำเป็นอื่น อันไม่อาจก้าวล่วงได้ในระหว่างการนั่งพิจารณา หรือการทำคำพิพากษาในศาลอุทธรณ์ ตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 28 และมาตรา 29 ที่รองประธานศาลอุทธรณ์กระทำการแทนประธานศาลอุทธรณ์และต้อง ตรวจสำนวน และลงลายมือชื่อร่วมเป็นองค์คณะในคำพิพากษา ดังที่จำเลยฎีกาไม่ เนื่องจาก คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ได้มีการพิจารณาและพิพากษาไปจนเสร็จสิ้น สำนวนความแล้ว การบันทึกต่อท้ายคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ดังกล่าวเป็นเพียงการจดแจ้งเหตุที่ องค์คณะผู้พิพากษาไม่สามารถลงลายมือชื่อได้ หากใช่เป็นกรณีที่รองประธานศาลอุทธรณ์ จะต้อง เข้าร่วมเป็นองค์คณะในการทำคำพิพากษาอีกแต่อย่างใด ฎีกาของจำเลยในข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 141 คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลให้ทำเป็นหนังสือและต้องกล่าวหรือแสดงอนุหนึ่ง ชื่อศาลที่พิพากษาคดีนั้นมาตรา 141 อนุ 2 ชื่อคู่ความทุกฝ่าย และผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้แทนถ้าหากมีมาตรา 141 อนุ 3 รายการแห่งคดี มาตรา 141 อนุ 4 เหตุผลแห่งคำวินิจฉัยทั้งปวง มาตรา 141 อนุ 5 คำวินิจฉัยของศาลในประเด็นแห่งคดีตลอดทั้งค่าฤชาธรรมเนียม มาตรา 141 วรรค 2 คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น ต้อง ลงลายมือชื่อผู้พิพากษาที่พิพากษาหรือทำคำสั่งหรือถ้า ผู้พิพากษาคนใดลงลายชื่อไม่ได้ก็ให้ผู้พิพากษาอื่นที่พิพากษา หรือทำคำสั่งคดีนั้นหรืออธิบดีผู้พิพากษาแล้วแต่กรณี จดแจ้งเหตุที่ ผู้พิพากษาคนนั้น มิได้ลงลายมือชื่อ และมีความเห็นพ้องด้วยคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นแล้วกลับ ไว้ในสำนวนความ มาตรา 141 วรรค 3 ในกรณีที่ศาลมีอำนาจทำคำสั่ง หรือพิพากษาคดีได้ด้วยวาจา การที่ศาลจะต้องทำรายงานเกี่ยวด้วยคำสั่งหรือคำพิพากษานั้น ไม่จำต้องจดแจ้งรายการแห่งคดี หรือเหตุผลแห่งคำวินิจฉัย แต่เมื่อคู่ความฝ่ายใดแจ้งความจำนง ที่จะอุทธรณ์ หรือได้ยื่นอุทธรณ์ขึ้นมา ให้ศาลมีอำนาจทำคำชี้แจงแสดงรายการข้อสำคัญหรือเหตุผลแห่งคำวินิจฉัยกลัดไว้กับบันทึกนั้นภายในเวลาอันสมควร พระราชบัญญัติ วิธีพิจารณาคดียาเสพติด พ.ศ. 2550 มาตรา 3 บทบัญญัติหรือวิธีพิจารณาใดซึ่ง พระราชบัญญัตินี้มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติหรือวิธีพิจารณาแห่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลแขวงและวิธีพิจารณาความอาญาในศาลแขวง หรือกฎหมายว่าด้วยธรรมนูญศาลทหารมาใช้บังคับเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับ พระราชบัญญัตินี้ พระธรรมนูญศาลยุติธรรม มาตรา 28 ในระหว่างการพิจารณาคดีใด หากมีเหตุสุดวิสัย หรือมีเหตุจำเป็นอื่น อันมิอาจก้าวล่วงได้ ทำให้ผู้พิพากษาซึ่งเป็นองค์คณะในการพิจารณาคดีนั้น ไม่อาจจะนั่งพิจารณาคดีต่อไป ให้ผู้พิพากษาดังต่อไปนี้นั่งพิจารณาคดีนั้นแทนต่อไปได้ มาตรา 28 อนุ 1 ในศาลฎีกาได้แก่ ประธานศาลฎีกา หรือรองประธานศาลฎีกา หรือผู้พิพากษาในศาลฎีกาซึ่งประธานศาลฎีกามอบหมาย มาตรา 28 อนุ 2 ในศาลอุทธรณ์ หรือศาลอุทธรณ์ภาคได้แก่ประธานศาลอุทธรณ์ ประธานศาลอุทธรณ์ภาค หรือรองประธานศาลอุทธรณ์ รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรือผู้พิพากษา ในศาลอุทธรณ์ หรือศาลอุทธรณ์ภาค ซึ่งประธานศาลอุทธรณ์หรือประธานศาลอุทธรณ์ภาคแล้วแต่กรณีมอบหมาย มาตรา 28 อนุ 3 ในศาลชั้นต้นได้แก่ อธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้น อธิบดีผู้พิพากษาภาค ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล หรือรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้น รองอธิบดีผู้พิพากษาภาค หรือผู้พิพากษาในศาลชั้นต้นของศาลนั้นซึ่งอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้น อธิบดีผู้พิพากษาภาคหรือ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแล้วแต่กรณีมอบหมาย มาตรา 28 วรรค 2 ให้ ผู้กระทำการแทนในตำแหน่งต่างๆตามมาตรา 8 มาตรา 9 และมาตรา 13 มีอำนาจตามอนุ 1 อนุ 2 และอนุ 3 ด้วย พระธรรมนูญ ศาลยุติธรรม มาตรา 29 ในระหว่างการทำคำพิพากษาคดีใด หากมีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุจำเป็นอื่นอันมิอาจก้าวล่วงได้ ทำให้ผู้พิพากษาซึ่งเป็นองค์คณะในการพิจารณาคดีนั้นไม่อาจจะทำคำพิพากษาในคดีนั้นต่อไปได้ ให้ผู้พิพากษาดังต่อไปนี้ มีอำนาจลงลายมือชื่อทำคำพิพากษา และเฉพาะในศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค และศาลชั้นต้น มีอำนาจทำความเห็นแย้งได้ด้วย ทั้งนี้หลังจากได้ตรวจสำนวนคดีนั้นแล้ว มาตรา 29 อนุ 1 ในศาลฎีกาได้แก่ ประธานศาลฎีกา หรือรองประธานศาลฎีกา มาตรา 29 อนุ 2 ในศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคได้แก่ ประธานศาลอุทธรณ์ ประธานศาลอุทธรณ์ภาค รองประธานศาลอุทธรณ์ หรือรองประธานศาลอุทธรณ์ภาคแล้วแต่กรณี มาตรา 29 อนุ 3 ในศาลชั้นต้นได้แก่ อธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้น อธิบดีผู้พิพากษาภาค รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้น รองอธิบดีผู้พิพากษาภาค หรือผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแล้วแต่กรณี มาตรา 29 วรรค 2 ให้ผู้ทำการแทนในตำแหน่งต่างๆตามมาตรา 8 มาตรา 9 และมาตรา 13 มีอำนาจตามอนุ 1 อนุ 2 และอนุ 3 ด้วย